สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ ห้า เมษายนค่ะ พร้อมกับประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยค่ะ เราไปเช็คกันนะคะว่าจังหวัดไหนบ้างที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในครั้งนี้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอกำลังใจค่ะจากทุกคนฝากกดถูกใจกดติดตามและแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และก็มีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ค่ะ ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางค่ะ และขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ก็ยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่บริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ ชัยภูมิ มุกดาหาร นครราชสีมา และอุบลราชธานีค่ะ ส่วนที่ภาคตะวันออกอยู่บริเวณจังหวัด ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ และสำหรับภาคใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้ตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัด นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และตอนนี้นะคะ เรามาฟังประกาศกรมอุตุนิยมวิทยากันค่ะ เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน ฉบับที่สองค่ะ มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ หกถึงเก้า เมษายนนะคะ ในช่วงวันที่ หกถึงเก้า เมษายน บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังปานกลางจากจีนค่ะ ก็จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะคะ และทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ และขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกก่อนค่ะ ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคเหนือก็จะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปค่ะ และจังหวัดที่คาดว่านะคะจะมีผลกระทบในวันที่ หก เมษายนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดสระแก้วและปราจีนบุรี และในวันที่ เจ็ด เมษายน ภาคเหนือ จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และในวันที่ แปด และ เก้า เมษายน จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนะคะ นุ้ยจะรายงานในคลิปต่อไปค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย